สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น True Alpha นะคะ อันนี้เดี๋ยวเช็คสัมผัสนะคะ จอด้านล่างจะติดเหลืองๆนะคะ อันนี้เช็คระบบสัมผัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยมนะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ผมว่าผมมาเฉียดจะชันทิ้งหมดเลย
อันนี้ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
ดีผมเชื่อคุณ
นี่นะคะ ก็ต่อไป
สัตว์เอ้ยเลย
ชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.8 นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น 1 ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีด แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะ แล้วก็ปุ่มล็อก
แล้ววันนี้คุณไม่ทำงานไหม
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ
ดีนะ
ปุ่มเพิ่มเสียง
อะไรวะเนี่ยดู
กดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
ว่า
แล้วก็ตัวเครื่องสั่นทำงานนะคะ
เย่ เบนเทนปะเนี่ย
แล้วก็จะเข้าไปเช็ควิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าล็อกแอปเอาไว้ อันนี้กล้องหน้าก็จะมัวหน่อยนะคะ
อันนั้นปู่ผมเป็นช่างประปาครับแต่ไม่ใช่พ่อผมเป็นช่างประปานะครับ
แล้วก็กล้องหลัง แล้วก็แฟล
ใช่ใช่
ชใช้งานไม่ได้นะคะ
เฮ้ย ก็ลูกคุณ
ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ
ก็คุณเป็นลูกไงต้องให้หลาน
เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ
บอกแม่งเลย
แล้วก็จะโทรออกไม่ได้นะคะ พอโทรแล้วมันก็ตัดไปเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ
อ้าว